โอ้มายังไงพระบาท
เชิดโฉม
โอ้อย่าถูกตัวอย่าถูกตัว พอถูกตัวลง
เชิดโฉมผู้ดวง
เอ้ยไม่ โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย เมื่อกี้มันไอได้ยาแก้ไอไปแล้ว
โอ้โหได้เยอะเลย
สู้แหมสู้ไม่ได้หรอก
เยอะเลย พี่มหา ฝนตกมันอื่นฝน อยากมานอนกับเมีย
โอ้ยอย่าถูกตัวสิอย่าถูกตัวอย่าถูกตัว
เชิดชูทูนหัว ผัวมหา วันนี้ผัวมียา ละไม
โอ้จะเอายามาให้โอ้ย
ให้แปลกอุรา
นั่งไม่ได้เปียก
อาผัวมาที่ไร อาเมียผมต้องจับไข้และทุกครั้ง ถึงขาไม่ดี พี่ก็มาจนได้ รักเมียเห็นไหมถึงมา จะ อะไรทิ้งขาไม่ดี พี่ก็มาจนได้ รักเมียและเห็นไหมถึงมา
น่ารำคาญจัง
ผัวมาวันนี้จะนอนที่นี่เลยนาง
ฮะ
ขอร่วมชายคาเคียงข้าง ผัวไม่กลับนะกูนอนด้วยคืน
จะนอนด้วย
จะ
ตายแล้วรถไฟชนกัน
ไม่ได้นอนมาเป็นปีแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
ฝนมันตก ฮะเธอโฉม
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
อาการผัวเปีย เพราะเมียยังป่วย จะให้ผัวนอนด้วย นะคงไม่ได้
นอนไม่ได้เลย
นี่ผัวก็เห็น มันเป็นให้หาย นอนด้วยเดี๋ยวตายตาตั้ง
จะให้โชมยุพิน กินยาสมุนไพร ตำรายาไทยอย่าท้อ รักษามากมายไม่หายสักงอ ลองต้มยาหม้อกินมั่ง ต้มยาหม้อ
ไม่ต้องเอามา หลบยาหม้อ เพราะเมียมีหมอ จัดมา
เหลือ
เพราะหมอใหญ่ ใช้ ฉีดยา
หมอก็ฉีดยา
เมียต้องรักษา ตามสั่ง
ยาหมอทำไม เอาเมียมาให้เอามา เอาเมียผมชอบฉีดยาหมอใหญ่ มันใหญ่จริงไหมหนอ เอาหมอใหญ่แค่ไหน ไอ้หมอจังไร อายุข้างหลัง มันฉีดเข้างามไม่เข้ากล้ามหรือไง อาฉีดเข้างามไม่เข้าเส้นเข้ากล้ามหรือไง อากรฉีดอากรใช้ทำไมไม่เช็ค เมียผมมีสิทธิ์ อาถูกฉีดยาเสก อาเมียจึงถูกแล้วตะเป็ก ปึงปัง หมอฉีดจึกจึกเมียก็นึกชอบใจ บอกเข้มหมอใหญ่ดีจัง
โอ้ย
งั้นไงชอบไง
ให้ผัวจงพา เอายาสมุนไพร
ทำไมล่ะ
ไปแล้ว ก็ไม่ต้องมา และให้ผัวกลับก่อนเมียพักผ่อนดีกว่า รักเมียก็ไม่ต้องมาดีมั้ง โอ้ย
อาขอจูบก็ไม่ได้ แถมไม่ให้นอนด้วย ถูกตัวยังไม่ได้ แล้วไม่ให้นอนด้วย ทำไม อาเมียอาป่วยเป็นปี รักษาไม่หายเป็นโรคอะไรโลหี กูจะลองอย่างนี้เนี่ยแม่คนจนมีติดไหมจ๊ะ คนจนมีติดไหมจ๊ะหมอลำมันยังลองได้ทำไมกูจะลองไม่ได้
ทันสมัยซะด้วยนะ
รักอาสาไม่หายเป็นโรคอะไรแล้วเฮีย ช่วยบอกอาผัวที่โทษทาง
ยาขนาดไหน รักษาไม่ได้แน่ๆยาขนาดไหน รักษาไม่ได้แน่ๆเป็นโรคภูมิแพ้ เหม็นผัว
กูก็อาบน้ำจังเลย ยังเหม็นอีกเลยเนี่ย
ถ้าแสวงมาหาทำให้แก้วตาปวดหัว
นี่แหละคือโรคชั่วโรยชัง โรคเหม็นผัวเก่าโรคไม่เอาผัวแก่ นั่นแหละโรคตอแหล เรือลัง ให้พี่นอนด้วย
โอ้ยจะนอนยังไงฝ่าบาทหม่อมฉันนี่ยังไม่หายดีเล
นอนไม่มากแล้วนอนจี้จี้ก็ได้
ย โอ้ยนอนแล้วมันอดได้ที่ไหนแล้ว
นอนไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก็มากอดเดี๋ยวก็มากายเดี๋ยวก็มาถูกตัว
แล้วเมื่อไหร่จะให้
แล้ว มันอาการมันก็จะกำเริบ
เมื่อไหร่จะให้นอนด้วย
หาให้นอนด้วยเหรอ ไปเดินได้มาไรจะให้นอนด้วย ชาตินี้หมดโอกาส
พี่ไปนะ
ไปเถอะไม่ต้องมาแล้ว เดี๋ยวไปหาเอง ให้หายดีก่อน โอ้โห
ไปนะ
ทำไมล่ะเดี๋ยวตายนะ
ตายเพราะเรื่องนี้จะหนีแม่ง
ไม่กลัวตายเลยเนาะ ถ้าเรื่องนี้ไม่กลัวตายเลยเนาะ ไปเถอะไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวหม่อมฉันไปหานะ ไม่ต้องมานะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เขาลำเขาร้อง กูมันเขี้ยว
ไปเดินดีๆเดี๋ยวลื่น ล้มครั้งนี้ไม่ต้องเล่นเลยนะจะบอกให้ เฮ้ย ไปแล้ว
ไปหรือยังไปหรือยัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮะไปแล้ว
เฮ้ยจะไปได้นะละล่ำละลัก
ทำไม
โอ้ยงกแงกงกแงกยังจะมาอีกเอ๊ะ
ฮะ
แปลกใจซะแล้วสิ
แปลกใจอะไรอยู่
ฉันแกล้งประชวรมาเป็นเวลาแรมปี ฝ่าบาท ก็ไม่เคยซักไซ ไม่เคยไถ่ถามไม่เคยมาหา แต่วันนี้ นึกอะไรขึ้นมาถึงมาด้วยพระองค์เอง
หรือว่าเทพพิชิตจะระแคะระคายเรื่องของเราสองคน เราจะมัวนิ่งนอนใจไม่ได้แล้วนะเฉิดโฉม
ถ้าเรือแดงคงดับใครก็รับไม่ได้ สองเราต้องตายเด็ดเด็ด
ถูกต้อง
รีบแก้ปัญหา สาเหตุ เมื่อคิดเสร็จรีบสั่ง
มาเรามาเป็นกาก วางแผนการ ต้องรีบ สังหารอำมหิต เธออย่าชักช้า ข้าเทพพิชิต อย่าปล่อยให้ผิด พลาดพลัง
ต้องคิดรวบรัด ตัดต้นลม
จัดการ
สมองเชิดชม เหนือชั้น แผนการทั้งหมด โปรดเชื่อมันท่านอย่าได้หวั่น สิ้นหวัง เห็นทีว่า ต้องฆ่าแสวงปล่อยไว้ ก็ระแวงระวัง
มันต้องอย่างนั้นสิ
จัดการ